สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเย็นนี้พามาชมมารุยาม่างานป้ายอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็อีกแล้วตัวเก็บอีกแล้ว ครับเรียกร้อง ทนความเรียกร้องไม่ไหวครับ งัดเอาใต้หมอนออกมาบ้างอ่ะมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ BC 20 MA น้ำหนัก4กิโลกรัม20 cc ลานเมจิกเดี๋ยวดูนะ ทำไมเราเก็บตัวนี้นะ พี่ดูท่อ เห็นไหมครับ ใช้งานมาจริงๆมันมี ลาเบลอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เราฉีดน้ำออก สวิตช์เนี่ยดูน็อต เห็นไหมครับ ดูน็อตนะฮะ ดูนะฮะ ดูนะฮะ นี่ฮะทุกจุดแล้วฮะค่อยๆไปทุกจุดนะฮะทีละจุดนะฮะ นี่ สวยไหมครับ ดูหางนะครับ ดูนี่ฮะน็อตหัวเกียร์ครับ ยังสีทองอลามอยู่เลยฮะ นี่ ใช้งาน ดูบางหญ้าไม่สกปรกเลย ใช้งาน2ครั้ง ซื้อมือหนึ่งมาใช้งาน2ครั้งเอา ฟังเสียงดูของแถมใบมีดสายสะพายตัวนี้ขายอยู่ 3,500 บาท นะครับเก็บไปทางบวก200นะครับพี่ๆดันโชคไปด้านหน้า เปิดสวิตช์ดันขึ้นบน ลากแล้วก็ปล่อยฮะ easy ครับ ดูเชือกฮะ เสียงใส่กิฟเลยครับติดแล้วเอาโชคลงครับ นี่ แม่บ้านผู้สูงวัยตัดครับ นี่เป็นไงฮะเสียงใส่กิ๊กเลยเห็นไหม ท่อไม่มีเขม่าเลยดับเครื่องยนต์ สตาร์ทใหม่ครับลากปล่อย นะครับ ใครที่มองหาเครื่องใหม่ๆนะครับตัวนี้ราคามือหนึ่งนี่79นะฮะ ล่าสุด BC 200T เนี่ย 7,900 นะครับตัวนี้ 3,500 บาทเองนะครับ ของแถมครบขับประกันให้100 วันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานครับ ใหม่ ใหม่สวัสดีครับ